ก่อนไปรับชมนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ชอบดูหนังหรืออนิเมะ ผมแนะนำร้านนี้เลย Zoom Platform ร้านรับหารหัสแอปดูหนังราคาประหยัด มีให้เลือกมากมายหลายแอป ไม่ว่าจะเป็น Netflix YouTube Premium เอช บี โอ Go Disney Plus Prime Video และ Bilibili ใครที่สนใจสามารถแอดไลน์ที่อยู่ใต้คลิปไปได้เลยครับ ขอบคุณครับ
อู้สามโดนแล้วโดนแล้ว
<laughs> ตากูสองเอ้ย
หกเหรอ
ใช้ตัวอะไรเจ็ดเริ่มเทิร์นจัวหนึ่ง อืม ไร ดี เค ดี เค จัวหนึ่งก่อนจากตัวเริ่มแล้วก็เมื่อลงสนามสามารถนำมือหนึ่งใบเข้าสู่โซได้ สิ่งนี้สิ่งนี้
เฮ้ย
แล้วก็ดูทั้งหมดเท่าไหร่วะเจ็ดใบ
ดูเจ็ด
สามสี่ห้าหกเจ็ดโอ้ยเหมือนเจอใบเดียวเจอใบเดียว
เข้าทุน
เหี้ยละเหี้ยละ
เข้าทุนเข้าทุน แปลกๆแล้วแปลกๆแล้ว
ไม่ได้ฟอสไม่ได้ฟอสอะ
ไม่ได้ฟอร์สไม่ได้ฟอร์สซาวแล้ว นำขึ้นมือมา ผ่านเทิร์นแล้ว
เข้าเทิร์นจั่วหนึ่ง เริ่มมากูก็แอซิดเลยไอ้เหี้ย
อู้ เฮ้ยทรโคงเกรดซีอันดู
ฮิวออกสองใบ ชึบ นำนี้ขึ้นมือแล้วก็ โอ้ ไรสกิลตัวเริ่มจั่วหนึ่งเริ่มหลังได้คลิกชิล ตีเลยแปดพันฮิตมีเทค
เข้าเลย
ฮิตจั่ว
ฮิตจัวหนึ่งอ่ะปล่อยไป
ใช่ ไม่มีอะไร
อืม ดาเมจเช็คอู้คริติคอล
จากนั้นนี้เมื่อตีฮิตจั่วหนึ่งผ่านเลย
เข้าเทิร์นจั่วหนึ่ง ไร อากูแห่งจิตเมตตาวะแล้วก็ เมื่อลงสนามสามารถเคาน์เตอร์บัสหนึ่งใบจากนั้นแสดงคู่กับการดาราหรือว่าเทพดาราบนมืออืมถ้าแสดงได้รับหนึ่ง Imaginary Gift Force ที่ช่องแวนการ์ด
ได้จั่วปะ
ไม่ได้จั่วเพราะว่าถ้าจะจั่วต้องมีเกรดหนึ่งอีกใบที่เป็นคู่ของมันในโซ แต่มันจะไม่ได้ไม่ได้ ทำแล้วดินะตีเลย
เข้าเลย
สองหมื่นเช็ค อู้นี่ไง
เพิ่งมา
ขึ้นมา
ไม่มี
ผ่านแล้ว
เขาเดินจั่ว
ขาฉัน
ไม่ได้เลย
กูโดนเมกาตันขาบอก
เออโดนไม่กล้าตันตันปวดขา
ไลท์คลาสซิน่าคลาสซิน่าเมื่อลงสนามช่องแวนคาร์บาสโซบาสหนึ่ง ดูสามใบบนสุด สัตว์ คอหนึ่งใบ หนึ่งใบขึ้นมือหนึ่งใบไว้ใต้กอง หมื่นตีแวน
ปล่อยดีปล่อย
เอาแวนจั่ว
อู้ damage check <laughs> คีย์สเตเดลไปแล้วสองใบ
ผ่านเลย
stand and draw โอ้ เฮ้ยไรวะอืมยูเรนัส เฮ้ยแล้วก็ Imaginary Gift ฟอร์สหนึ่งที่ van อีกรอบ
โดนละ
เอาชัวร์ อืมจริงจริงเอาชัวร์เอาชัวร์ ลงสิ่งนี้แล้วกันลงมาลงมาลงทิ้งไว้แล้วก็ลง ดี เค ดี เค สกิล ดี เค ว่ะสามารถนำมือหนึ่งใบเข้าสู่ soul ได้ จากนั้นทำการดูเจ็ดใบบนกอง โอ้ได้ใบหนึ่งได้ใบหนึ่ง
อืม
อืมดีนะเล่น safe นี่
ถ้าเล่นไม่ safe จะเป็นยังไง
ถ้าเล่นไม่ safe มันจะไม่ครบ นี่เลย ลงลง ยูเรนัสว่ะเมื่อลงมา soul blast สองใบ อืม จากนั้นจะได้รับหนึ่ง Imaginary Gift Force ที่ช่อง Vanguard อู้ แล้วก็ skill ของเฟโนเมนัสว่ะสามารถ Counter Blast หนึ่งใบ
ถ้ามีสาม force ใช่ป่ะ
ใช่แล้วถ้ามี Force Marker สามใบขึ้นไปว่ะสามารถจั่วหนึ่ง อะไร ดูกันเอ้ยอืม skill van เลย soul blast รวมกันห้าเกรดแล้วก็เกรดสองนี่บอกว่าใน soul เกรดจะบวกสองว่ะกลายเป็นเกรดสี่ เฮ้ยเปิดพื้นที่แดนดาราจะจบ turn วะ แล้วก็ได้เวลาแล้วเอ้ยลงสนาม วัลเคริออนวะดูห้าใบบนกองเฮ้ยแปลก
อะไร
ๆได้หนึ่ง
Oh no.
เออ
Oh no.
ลง เยอะแล้วลงสนามวะ เฮ้ยโอเค
เฮ้ยอย่างน้อยมันก็มีตัวตีเจ็ดหมื่นด้วย
แต่มึงรู้กว่าจะให้แต่กว่าจะให้ได้ลงตัวเจ็ดหมื่นมันเสียมือไปหนึ่งใบแล้ววะลืม
สองใบ
เข้าเลยเข้าเลย
น่าจะได้ได้มันก็ไม่ได้ลุ้นด้วย
เออนั่นแหละแต่ถ้าได้เยอะมันมีโอกาสแบบเช็คออก
สี่ เอ้ยเช็ค
เช็คออก เออไม่ได้ใส่ดอนี่หว่า
อู้ นี่ไง อู้
เออไม่ไม่ได้ใส่ดอด้วย
บอด
ไอโตใส่คิว
สลับกัน
หนึ่งแดมหนึ่งแดม
สอง ไม่มี
เจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่นหนึ่งได้
เฮ้ยเช็คเลยเช็คเลย
โอ้ยเช็ค เออ บอดเออเก็บสี่
หนึ่งแดว เฮ้ย ตายหมดแล้ว
เอ้ย เมื่อจบการต่อสู้สี่เทพดาราโจมตีอืมเป็นผู้ประการดาราสองใบ stand stand ได้ลบห้า อันนี้ก่อนนะ
มึงนึกสภาพแวนได้ได้ติดลบแล้วตอนทิ้งมือ
ใช่
ไฟไฟลูมินัสว่ะเมื่อโจมตีบวกห้าพันตามฟอนต์มันเตอร์บนสนามบวกหมื่นห้าเป็นสิบแปดบวกหมื่นห้าสามสามว่ะ
มาแล้วมาแล้ว สามสาม สามหมื่น สามหมื่น สามห้า
อู วอลคิลอนสเด็กมาเซอร์เจ็ดหมื่น
พี จี พี จี
สุดแดกบัตซิ่งด้วย
พี จี ทิ้ง ทิ้งอันจู
เออจบเทิร์นละวอลคิลอนกลับใต้กอง แดดาราสลายแล้วเออ
อย่ามาสุดแดกบัตซิ่งนี้
อะไรฮะ
ผ่านแล้ว
เริ่มจั่ว
มึงสลายแบบแบบอิโมจิสลาย
ว้าว้าแล้วก็ ไรท์เวลเวทวอยซ์เรนเดียได้รับฟอสหนึ่งใบ
เรดเวลเวทด้วย
เดี๋ยวมึงบอกว่ากี่โมง ไอ้สไลด์ ปีครึ่งเหรอ
ไว้ที่แวนแล้วกัน
สกลทีนึกความรัก
จากนั้นลง
สะกดรำด้วยความดี
โทรโข่ง โทรโข่งเมื่อลงสนามประกาศชื่อการ์ดหนึ่งใบ ที่ไม่ใช่ชื่อการ์ดใบนี้ แล้วก็แสดงแสดงจนกว่าจะเจอใบนั้น หรือว่าจะจะเปิด normal ซ้ำประกาศชื่อ Top Idol Aqua Top Idol Aqua อ้าวเฮียเจอเลย
อืม
ถ้าเปิดเจอนำการ์ดใบนั้นขึ้นมือ สลับกองการ์ด ลง Top Idol Aqua เมื่อลงสนามนำ normal unit หนึ่งใบขึ้นมือ จั่วการ์ดหนึ่งใบ ทิ้งมือหนึ่งใบ ชื่อนี้ใช้ได้เทอละครั้ง ลงโทรโข่งอีกรอบ โทรโข่งเอา เอาอะไรดีเนาะ เอา แมงกะพรุน หนึ่ง
แมงกะพรุน
สอง สาม สี่ นี่เจอแล้วแมงกะพรุน
อืม
แมงกะพรุนเมื่อลง เก็บ normal unit จาก drop หนึ่งใบไปใต้กอง ถ้านำเกรดสามหรือสูงกว่าเข้ากองการ์ด เอาอันจู เลือก rear หนึ่งใบ ห้ามลุก
อืมไฟโดมินัสเรียบร้อยแล้ว
อืม ตัวชั่วร้ายได้ถูกฟลิปอีกแล้วอะ
อืม เอาอย่างนี้เหรอ เก็บไว้ แล้วก็อควาบอกว่าถ้ามี rear ในแถวแนวตั้งเดียวกันมันจะบวกห้าพัน
ห้ามเสร็จด้วยมันไปเสร็จได้
ห้าม stand เฉย
อืม
ค่านี้ดีกว่าสองหมื่น van
อู้ ปล่อยกันแล้วกัน ดาเมจเช็ค เออไม่มี
สองหมื่นสาม van
อืม ลองครีเซนติเนล
สี่สามสองได้
สี่สามสองได้
สองได้แค่นี้
เฮ้ยอื
มิเสพมิดได้ไหมเสพมิดได้ไหม
ม จริงว่ะจริงจริง
แดนเน่าแล้ว
เซลมิดเซลมิด
เช็คสองได้ โอ้ ดรอมาข้างนี้ได้จั่วหนึ่ง โหเฮียกูจั่วลอร่าน้อง ทิ้ง skill เรนเดียร์เมื่อตีเสร็จทิ้งมือสองใบ แสดง top สิบหนึ่ง สอง สามสี่
อ่า
ห้า หก เจ็ด แปด
เฮ้ย
เอ้ย
เก้า
เอ้ย
สิบ
อู้
ชิบหายแล้ว
ไม่เจออะไรเลย แล้วก็ถ้า normal unit ที่แสดงมีชื่อต่างกันเลือกใบเลือกหนึ่งใบในนั้นเอามา
เกรดสามไม่ทำ อะไร
ride แต่ปรากฏว่าเรนเดียร์ในกองการ์ดเมื่อโดนแสดงมันจะเป็น มันจะนับว่าเป็นไอ้นั่นวะเป็น
ทิกเกอร์
trigger unit
แล้วเกรดสามไม่นั้นทำอะไร
เกรดสามนี้เปิด call ได้สองเอาใบนี้แล้วกัน
อืมจำใจจำใจ
ใบนี้ ride
จำยอมจำยอม
จบ turn ใบนี้จะไปใต้กองแล้วก็ สลับกองเอ้ยจบ turn ใบนี้จะไปใต้กองแล้วก็ ride เรนเดียร์ใหม่ นี้ ride ได้ force หนึ่งใบ เอาไว้ตรงนี้ แล้วก็เมื่อลงสนามแสดงการ์ดเจ็ดใบบน ถ้า normal unit ที่แสดงมีชื่อต่างกันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดถ้า normal unit ที่ถูกแสดงมีชื่อต่างกัน call การ์ดที่ถูกแสดงไม่เกินสองใบลง rear เอาสองใบนี้ call สองใบนี้ ใบนี้เมื่อลงสนามบนช่อง rear guard เลือก unit หนึ่งใบได้รับความสามารถ boost เลือกตัวนี้ boost ได้
บูสได้
แล้วก็ตัวนี้เมื่อลงสนามแสดงเจ็ดใบหนึ่ง สอง สาม
บูสติล
สี่ ห้า หก เจ็ด สามารถนำ normal เดี๋ยวไม่ดิ normal unit หนึ่งใบขึ้นมือได้ เอา เอาตัวนี้ เอ้ยไม่ดิมันต้องเอามือหนึ่งใบไปใต้กองก่อน มือหนึ่งใบไปใต้กอง นำ normal unit หนึ่งใบขึ้นมือ ที่เหลือสลับกอง ว่า ถ้าเคยมี rear guard ผู้เล่นคนใดก็ได้กลับขึ้นมือใน turn นี้มันจะบวกหมื่นแล้วประเด็นคือตอนนี้มัน boost ได้แล้ว อ่ะ สิบห้ายี่ห้า สิบสามยี่สามสี่สามดีวะอ่ะ สี่สาม van
ไปเลย
เช็คหนึ่งได้เพราะว่ามาจาก skill เรนเดียร์ เช็คเช็คนะ
เช็คเลย
ไม่มี
หนึ่งเดียว อู้ critical trigger พลังแวนการ์ด
เอ่อยี่สิบเอ็ดสามเอ็ด ขอหมื่น
เลยเมื่อลงช่องการ์ดวะทิ้งเทพดาราหรือผู้ขับขานดาราหนึ่งใบอื
unit หนึ่งใบไม่ถูกฮิต
ม ฮิตไม่ถูกฮิตไม่ถูกฮิต
โอเคตัวนี้ ใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเคตัวนี้เมื่อตีหรือ boost เสร็จ เอาเกรดสามหรือสูงกว่าใน drop กลับใต้กอง แล้วก็ นำ unit นี้เข้า soul แล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบ แล้วก็จบ turn เอานี้ไปใต้กอง ride เรนเดียร์จากใน soul ride ได้ force ไปหกใบ
อืม
จากนั้น skill ตัวนี้เมื่อจบ turn คุณ counter blast หนึ่ง retire ตัวเองเด้ง rear หนึ่งใบขึ้นมือ ผ่านแล้ว
อืม รอดมาได้ยังไง Stand and draw
กูเอาอะไรไปกันมึงอะ
หวังให้ตัวหนึ่งได้ศูนย์ได้ครับ
บางทีบางที
Soul Blast วะรวมกันห้าเกรดอืมเข้า
นี่ไงโดนแล้ว
ด้วยความหวังดีด้วย
พื้นที่แดนดาราอีกรอบ เออ ลงสนามวอลคิออน ดู top ห้าใบ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
หนึ่งได้
วันอะไรวันอะไร
ยูเรนัสห้องเรียกการ โอ้ เราก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว เออ อี โจมตีด้วยบัตรการ์ดสี่หมื่นสาม มีสองไตร
เอาเลยตามไม่ได้
เช็ค trigger ดิวะ อ้าวเกี่ยวอยู่แล้ว
งงไหมงงไหม
ไปที่สองที่เออ
เออกูโดนแล้ว
คีวอลคิออน พลังกว่า
ไอ้เหี้ยโดนละ
แบบเดียว
ดำเดียว
ปล่อยไม่ได้
เป็น normal ไง
วอลคิออนหนึ่งได้เจ็ดหมื่น สองคี
สองแปด
ไม่ปล่อยเอาฮิว
ก็น่าอยู่ แต่กองมันยังเหลือเยอะเลย
เอาแล้วถ้ามึงกลับเลยไม่ได้
เดี๋ยว
มึงต้องการพี่ไม่ได้
กูว่า
มึงไม่ตกคิดอย่างเงี้ย
มันไม่มีคีมันก็ตีไม่ตายนี่หว่า กูอยากให้วอลคิออน
อืม
เราต้องมีคีเราถึงตาย
เท่าไหร่แปดหมื่นใช่ไหม เอาเลย หนึ่งได้
หนึ่งได้มาดิเ
โอ้ย
โอ้
ออ
ตาย
ตาย
ตายแวนเกียร์
ได้ฮิวพลังแวน
เฮ้ย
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 เฮ้ยอย่าแล้วอย่าแล้ว
ตายไอ้เหี้ย
เออ
อ่า
ไอ้เหี้ย ใครจะลงแบบนี้
มึงดูพีจี
โอ้
สับเด็กแบบไหนวะน้อง